โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามสิบห้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับลิเวอร์พูล ยี่สิบเอ็ด แต้มจากการชนะ เจ็ด แพ้ หก เกมล่าสุดคืนฟอร์มนะครับบุกชนะเวสต์แฮมมา สองศูนย์ ครับอาร์เนอร์สล็อตก็พอจะเบาใจขึ้นบ้างนะครับสภาพทีมยังไม่มีคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับก็ตัวหลักๆประตูลีซงเหมือนเดิมแบ็คขวาน่าจะเป็นโจโกเมสเหมือนเดิมนะครับเล่นได้ดีในเกมล่าสุดคู่เซนเตอร์ก็โกนาเต้ฟันไดครับทางซ้ายเนี่ยก็ไม่เคอร์เคสหรือไม่ก็สลับมาใช้ร็อบโบนะครับตรงกลางกนิชชาอากราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลครับทีนี้แนวรุกโมเมดซาร่าไม่ได้เล่นเลยนะครับในเกมกับเวสต์แฮมแม่ถ้าในแง่ของการ rotation นี้ก็อาจจะได้เห็นซาร่ากลับมาเล่นกับกักโปแล้วก็หน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อีซักที่ประเดิมประตูแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับโดยมีโฟเลนเวียสกับอูโกเอกิติเก้ก็เป็นตัวสอดแทรกครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ ยี่สิบสอง แต้มจากการชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สาม เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ สามสอง แบบสุดมันเลยนะครับเลกิสเลบีก็ยังไม่มีฮาบิบดิยาร่าที่เหลือพร้อมหมดนะครับดานิเอลบาลาดกับอัลเดไรเต้คุมเกมรับตรงกลางกนิชชาก้านะครับแนวรุกก็เบอร์ทันตาโอเร่ เชลดิมทาวบี้เอนโซเลเฟครับกองหน้าวิลสันอีซีดอร์นะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป สองพันสิบหก สิบเจ็ด ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ บ้านซันเดอร์แลนด์จบ สองสอง นะครับก่อนเกมลิเวอร์พูลเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยห้านัดหลังสุดในลีกชนะสามแพ้อ่าขออภัยชนะสองแพ้สามส่วนซันเดอร์แลนด์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งคือพี่เจตมองว่าซันเดอร์แลนด์อาจจะมีทีเด็ดอยู่บ้างเวลาเล่นในบ้านนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเล่นเยือนเนี่ย ก็ยังไม่แน่นอนนะครับคือพี่เจตมองว่าลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในแอนฟิลด์แล้วก็โดยโมเมนตัมเนี่ยมันควรจะกลับมาครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเกมรับจะดูแก้ปัญหาได้นะครับพอใช้โจโกเมสไปเล่นดูแล้วน่าจะเรียกความมั่นใจได้ครับหน้าวัดใจลิเวอร์พูลครับพี่เห็นมองว่าประตูแรกมาไวซันเดอร์แลนด์น่าจะต้านอยู่ลำบากครับจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูนะครับให้เชียร์หงแดงลิเวอร์พูลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย